อย่างเรื่องแรกนะคะ เราจะต้องรายงานกันต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนที่รอการช่วยเหลืออยู่ โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้ค่ะ ก็มีน้ำท่วมนะคะ เริ่มที่จังหวัดยะลานะคะท่านผู้ชม ขยายวงกว้างหลังจากแม่น้ำปัตตานีนั้นเอ่อล้นนะคะ นี่ภาพมุมกว้างนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำนั้นก็ รอบๆบ้านเรือนของประชาชนนั้นเต็มไปด้วยน้ำ บางจุดก็คือถนนขาดแล้วนะคะ พื้นที่อำเภอรอบนอกของจังหวัดยะลาทั้ง สิบ ตำบลค่ะ มีน้ำท่วมโอบล้อมตัวเมืองในเทศบาลนครยะลา ประชาชนนะคะ ได้รับผลกระทบไปแล้ว ห้า อำเภอค่ะ ก็นับกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ปริมาณฝนก็สะสมทำให้เกิดน้ำท่วมค่ะ น้ำป่าไหลหลาก น้ำก็ล้นตลิ่ง มีดินโคลนถล่มในหลายพื้นที่ในยะลาด้วยนะคะ ก็ได้รับผลกระทบทั้งหมด สี่สิบห้า ตำบล ประชาชนค่ะ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าครัวเรือนนะคะ แล้วก็จะต้องอพยพประมาณ หกสิบสาม ครัวเรือนค่ะ มีสะพาน สิบ แห่งนะคะ เสียหายเสาไฟฟ้า หก ต้นนะคะ
อืม
แล้วก็เรียกว่าระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีเนี่ยแต่ว่าก็ลดลงต่ำกว่าตลิ่งแล้วนะคะ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะใช่
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ในในพื้นที่ของยะลาพี่น้องประชาชนเนี่ยคือต้องใส่เสื้อกันฝนด้วย เพราะว่าก็มีฝนตกลงมาด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ถนนนี่คือขาดแล้ว จะต้องสัญจรด้วยความยากลำบาก แล้วก็มีดินโคลนถล่มมาแบบนี้ อย่างที่อำเภอเบตงเนี่ยบอกว่าเห็นบอกว่ามีฝนตกไม่มาก แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังคงมีเมฆปกคลุม ประชาชนในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วนะคะ ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง ผักสดหลายชนิดก็ขาดตลาดค่ะ ทำให้ประชาชนก็เดือดร้อน โดยเฉพาะที่เป็นร้านอาหาร ร้านขายข้าวแกงอะไรต่างๆ คือไม่ได้มีผักสดมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร บางร้านเนี่ยพอไม่มีวัตถุดิบเนี่ยก็ต้องปิดร้านไปเลยนะคะ แม่ค้าผักก็เล่าให้ฟังว่าผักสดน่ะก็คือไม่มีตั้งแต่วันก่อนแล้ว เพราะว่ารถขนผักสดจากภาคกลางอำเภอหาดใหญ่เนี่ยคือไม่สามารถที่จะมาส่งผักสดได้นะคะ ทำให้ผักสดในพื้นที่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ว่าหลายหน่วยงานก็เข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วค่ะ หลังจากมีเกิดเหตุดินสไลด์ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนนะคะ แล้วก็ต้องปิดเส้นทางไป แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ก็ล้มทับหลังคาบ้านของชาวบ้านด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดู มีชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยระหว่างที่ทำอาหารที่ห้องครัวก็ได้ยินเสียงมาจากหน้าบ้านก็เลยออกมาดูก็ปรากฏว่ามีต้นไม้นี่แหละค่ะล้มทับหลังคาบ้านแล้ว หน้าบ้านก็มีเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนก็รีบประสานทางอบต.ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ นี่ที่เบตงจังหวัดยะลาก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ นี่ค่ะ อ่ะต่อที่นราธิวาสนะคะท่านผู้ชมนราธิวาสพื้นที่ตรงนี้นะคะฝนก็ยังคงตกลงมาต่อเนื่องอยู่แล้วก็ยังดูดูแล้วเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้หยุดตกด้วยนะคะในช่วงระยะเวลาประมาณนี้ทำให้แม่น้ำสายหลักทั้งสามสายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำบางนาราแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำโกลกปริมาณน้ำฝนตกสะสมลงมาเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเลยแล้วก็ไหลบ่าล้นตลิ่งท่วมพื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนประชาชนขยายวงกว้างเลยนะคะทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสก็สรุปเหตุการณ์เอาไว้นี่นะคะท่านผู้ชมก็โอ้โห นี่พี่น้องประชาชนก็ต้องเป็นเท้าแช่น้ำอันนี้เข้าใจว่าเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมคะ โรงพยาบาลนะคะท่านผู้ชมแล้วก็คือโรงพยาบาลเนี่ยมีผู้ป่วยมีคนมารักษาการป่วยต่างๆเนี่ยก็ต้องลำบากแบบนี้รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ในนราธิวาสเนี่ยมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ สิบสาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาสมีจำนวน เจ็ดสิบหก ตำบล ห้าสิบสอง ชุมชนชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน สี่หมื่นแปดพัน กว่าครัวเรือนนะคะแล้วฝนก็ยังคงตกหนักต่อเนื่องค่ะ ก็มีการตระเวนตรวจสอบแม่น้ำโกลกนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสามของแม่น้ำสายหลักพบว่ามีปริมาณมวลน้ำป่าจากเทือกเขาสันกาลาคีรีซึ่งก็มีต้นกำเนิดในพื้นที่อำเภอสุขิรินก็ไหลทะลักลงมาบรรจบในแม่น้ำโกลกเพื่อระบายลงสู่ปากอ่าวทะเลด้านอำเภอตากใบก็เลยทำให้น้ำล้นตลิ่งสูงต่อเนื่องแล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะอยู่ตลอดแนวริมตลิ่งของแม่น้ำโกลกทั้งสองฟากนะคะทางด้านจังหวัดนราธิวาสแล้วก็เมืองรันตูปันยังรัฐกันตันของประเทศมาเลเซียนั่นเอง โอ้ท่านผู้ชมนี่ก็น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนนะบางคนก็ทรัพย์สินเนี่ยก็จะต้องทิ้งไว้แบบนี้เลยนี่รถจักรยานยนต์นะคะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปจอดจุดไหนนะคะแล้วก็ขนย้ายไม่ทันเนี่ยค่ะก็อาจจะอย่างที่เรารายงานกันไปชาวบ้านบางคนเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขานะคะว่าเขาเป็นห่วงทรัพย์สินก็อาจจะไม่ได้อพยพไปอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ทางฝั่งเหนือเมืองรันตูปัญญังรัฐกันตันประเทศมาเลเซียก็มีสภาวะน้ำท่วมขังบ้านเรือนของประชาชนเช่นกันรวมไปถึงส่วนราชการต่างๆแฟลตของตำรวจจากผลพวงของแม่น้ำโกลกแล้วก็คลองปาเสมัดที่ล้นตลิ่งเป็นระยะเวลากว่าสามวันที่ผ่านมาค่ะ นี่นะคะเป็นภาพที่สื่อมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ก็ รายงานสถานการณ์กันเข้ามา อย่างอย่างที่เห็นภาพไปใช่ไหมคะที่ปัตตานีเป็นน้ำท่วมหนักจนต้องสั่งปิดสี่โรงพยาบาลแล้วก็เกิดเหตุสะเทือนใจก็คือมีคนเสียชีวิตถึงสามรายค่ะมีเด็กที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดปัตตานีที่เรียกว่าระดับน้ำก็ยังคงสูงขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็น้ำก็เข้าท่วมโรงพยาบาลค่ะ ทำให้จะต้องปิดโรงพยาบาลเป็นการชั่วคราว สี่ แห่งนะคะ นี่ลำบากมากเลยนะคะ แล้วก็รถฉุกเฉินอะไรต่างๆของโรงพยาบาล นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือน่าเห็นใจจริงๆ เพราะว่าโรงพยาบาลก็ยังมีคนป่วยอยู่นะคะ ที่รับการรักษาอยู่ ก็อาจจะต้องยุ่งยากมากๆเลย ก็สั่งปิดสี่โรงพยาบาล มีโรงพยาบาลหนองจิก โรงพยาบาลยะหริ่ง โรงพยาบาลทุ่งยางแดง โรงพยาบาลแม่ลาน สี่โรงพยาบาลนี้เป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำทั้งสองสาย ก็คือแม่น้ำปัตตานี แล้วก็แม่น้ำสายบุรี ซึ่งก็เป็นพื้นที่น้ำท่วมสูงของปัตตานีนั่นเองค่ะ ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานี ก็คือนายแพทย์อนุรักษ์สารภาพเนี่ยก็บอกว่าวันนี้โรงพยาบาลต้องปิดชั่วคราวแล้วสี่แห่ง เพราะว่าน้ำท่วมสูงจากภายในโรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลนะคะ ก็อาจจะต้องชุลหุกเลยล่ะค่ะ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล โดยโรงพยาบาลก็ตั้งโรงพยาบาลสนามไว้นะคะ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ต้องขนย้ายออกไป รวมถึงส่งเจ้าหน้าที่ทั้งคุณหมอพยาบาลลงพื้นที่เพื่อไปตรวจเยี่ยมผู้ป่วย ที่เขาไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่โรงพยาบาลได้ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยชั่วคราวในสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในปัตตานีก็ระดับน้ำเนี่ยยังคงสูงต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ รวมกับเกิดน้ำทะเลหนุนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้สถานการณ์น้ำยังคงวิกฤตต่อเนื่องค่ะ พื้นที่นี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ เอ่อ ก็มีอย่างที่เอื้อยบอกไปนะคะว่ามีรายงานยอดผู้เสียชีวิตนะคะ ในเหตุน้ำท่วมใต้เนี่ยรวมเป็นสามราย แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเด็กชายวัยหนึ่งขวบค่ะ ที่พลัดจมน้ำในพื้นที่อำเภอเมือง ส่วนอีกสองรายนะคะ เป็นผู้สูงวัยที่พลัดตกน้ำ แล้วก็มีกรณีถูกไฟฟ้าช็อตในพื้นที่อำเภอยะหลังด้วยนะคะ นางพาติเมาะสดียามู ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยนายอำเภอเมืองแล้วก็จิตอาสา อาทินักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็กลุ่มนักศึกษาจากมาเลเซียก็ได้ร่วมกันประกอบอาหารกล่อง แล้วก็แจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยโดยวัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากการบริจาคของคนที่มีจิตศรัทธา ผู้ว่าก็เน้นให้ทุกฝ่ายดูสถานการณ์ แล้วก็ต้องเฝ้าระวังดำเนินการช่วยเหลือต่อเนื่อง เนื่องจากปริมาณน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้น และฝนก็ยังไม่หยุดตกในหลายพื้นที่ค่ะ นี่โดยหลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็คือมีน้ำ แล้วก็ทำให้ถนนขาดประชาชนก็สัญจรลำบากแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในประเด็นเรื่องของน้ำท่วมใต้อยู่ ซึ่งเป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ต้องส่งกำลังใจไปถึงภาคใต้นะคะ ไปหาดใหญ่ค่ะ หาดใหญ่สงขลานะคะ สถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่สงขลาก็มีน้ำจากคลองอู่ตะเภา แล้วก็คลองระบายน้ำนะคะ ภูมินาถดำรินะคะ หรือว่าคลองรอหนึ่ง ได้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่โซนหาดใหญ่ทั้งหมดแล้ว ก็เป็นโซนที่อยู่ชั้นนอกของตัวเมืองหาดใหญ่ น้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองหาดใหญ่ ด้านฝั่งหาดใหญ่ก็ถูกน้ำท่วม เอ่อตัดถูกตัดขาดแล้วนะคะ ห้ามรถผ่าน และมีพื้นที่ส่วนหนึ่งของอำเภอบางกล่ำก็มีน้ำท่วมเช่นกันค่ะ ท่ามกลางความโกลาหลของชาวบ้าน คนที่จะเข้ามาเมืองหาดใหญ่นี่ก็ต้องนี่ชาวบ้านเห็นนะคะ ก็ต้องเอาสินค้าเนี่ยมาขายบน เกาะกลางถนนน่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะวุ่นวายแล้วก็โกลาหลกันเลยค่ะ เพราะว่าจะใช้ได้แค่สะพานเมตตาเท่านั้น ส่วนโซนเศรษฐกิจชั้นในของเมืองหาดใหญ่ ตอนนี้ยังปลอดภัยน้ำไม่ท่วม แต่ก็เรียกว่าต้องเฝ้าระวังแล้วก็อยู่ในขั้นวิกฤตอยู่นะคะ นี่อันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเก็บบันทึก ภาพไปด้วยนะคะ หลายๆคนก็มีการรายงานสถานการณ์กันเข้ามานะคะ ทางพี่น้องภาคใต้ที่เขาเจอกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมกันอยู่นะคะอ่ะพัทลุงเนี่ยพัทลุงปรากฏว่าฝนตกต่อเนื่องค่ะสองวันทำให้น้ำป่าหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ จากสภาพฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่พัทลุงตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ เรียกว่าครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของพัทลุงแล้วนะคะทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัด สีแดงไหลผ่านแหล่งน้ำแล้วก็น้ำตกสาย หลายสายเนี่ยต่างหลากเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอป่าปอน อำเภอตะโหมด อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอป่าพยอม แล้วก็อำเภอศรีบรรพตค่ะ อำเภอควนขนุน บางส่วนบ้านเรือนชาวบ้านพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็มีการเตรียมรับมือไว้ก่อนหน้านี้จากการประกาศของทางจังหวัดแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าปริมาณน้ำฝนนี่คือสะสมก็ยังเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอบางแก้ว อำเภอเขาชัยสน อำเภอควนขนุน ถนนสายหลัก ก็มีน้ำไหลผ่านนะคะ เช่นเส้นทางสายทะเลน้อยระโนด รถเล็กคือไม่สามารถสัญจรได้แล้วค่ะ กู้ภัยพัทลุงนะคะ มีเหตุที่กู้ภัยพัทลุงเนี่ยเขาจะต้องเนี่ยค่ะ ลุยน้ำเข้าไปช่วยนะคะ คุณยายวัย แปดสิบสอง ปี คุณยายดำ แล้วคุณยายดำเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ต้องรีบส่งโรงพยาบาลพัทลุง หลังจากตรง ถนนสวนดอกไม้ น้ำชุมชนท่าน้ำหัวนอนอำเภอเมืองพัทลุงเนี่ยคือมีน้ำท่วมพี่ๆกู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ญาติก็ร้องขอเจ้าหน้าที่ให้รีบช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้วิธีการขับรถลุยน้ำไปช่วยเหลือ พาคุณยายดำวัย แปดสิบสอง ปี ซึ่งคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยรีบส่งโรงพยาบาล แล้วก็เห็นไหมคะว่าความลำบากก็คือน้ำเนี่ยก็ยังท่วมอยู่ และฝนเนี่ยก็ยังตกลงมาต่อเนื่อง บางจุดเนี่ยเห็นบอกว่ายังไม่มีทีท่าที่
ตั้งแต่ละคืนเนาะ
ฝนจะหยุดตกเลยนะคะ
แล้วคืนท่วมเราไหม
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมไปด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องรายงานกันในนาทีต่อนาทีเลย เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าในบางพื้นที่นั้นฝนที่ตกลงมาเพิ่มเนี่ยหยุดหรือยัง บางพื้นที่นี่ก็คืออย่างที่บอกไปว่าฝนตกลงมาตลอดก็ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือค่อนข้างสูงเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ร่วมส่งกำลังใจไปที่ภาคใต้นะคะ ทางด้านของรัฐบาลเองนะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบ วาตภัยแล้วก็ดินโคลนถล่มหรือว่าสปช.ก็ได้พูดถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ว่ารัฐบาลก็ห่วงใยประชาชนในพื้นที่ต่างๆ รวมไปถึงนายกแพทองธารชินวัตรก็มีการสั่งการให้รัฐมนตรีลงไปบัญชาการในพื้นที่เบื้องต้นนะคะก็มีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่ไปแล้ว แล้วก็วันก่อนก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือรัฐมนตรีซาบิดาใช่ไหมคะลงพื้นที่ไป ส่วนวันนี้เนี่ยก็มีรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยรัฐมนตรีอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกท่านหนึ่งก็ลงพื้นที่ไปด้วยและท่านนายกก็ได้ฝากให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตเป็นหลักส่วนเรื่องสิ่งของเดี๋ยวรัฐจะช่วยดูแลนั่นเองค่ะ อันนี้คุณภูมิธรรมก็พูดมาจากทางภาคเหนือนะคะเพราะวันนี้ครม.ไปที่ภาคเหนือนะคะส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ยังไม่กังวลเรื่องดินโคลนเหมือนอย่างอุทกภัยภาคเหนือค่ะเพราะว่าเป็นน้ำหลากน่าจะไม่มีดินโคลนถล่มซึ่งก็คงจะ เรียกว่าหนักต่อเนื่องอีก สองถึงสาม วันนะคะแต่ว่ารัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดตอนนี้คือเรื่องอาหารเพราะว่ามีถนนบางส่วนขาดทำให้เป็นปัญหากับการที่จะลำเลียงวัตถุดิบไปยังพื้นที่นั่นเองค่ะแล้วก็พื้นที่ที่น่าห่วงที่สุดคือปัตตานีและสงขลาซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะคะที่ได้รับผลกระทบนั่นเองค่ะนี่นะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ